สยามทีวี Samsung Brand Fair เลือก เอ ไอ ให้ชีวิตเปลี่ยนแบรนด์ดัง ลดฉ่ำกระหน่ำฝนสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน และรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ทุกใบเสร็จลุ้นรับสร้อยคอทองคำ สี่สิบสี่ เส้น มูลค่ากว่า สี่แสน บาท ฟรี พบกับ Samsung ตู้เย็น สอง ประตูขนาด สิบสามจุดเก้า คิว Space Max พื้นที่ภายในกว้างขึ้นแต่ขนาดเท่าเดิม พร้อมกับฟังก์ชัน All Around Cooling มั่นใจความเย็นทั่วถึงด้วย Digital Inverter Compressor ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่สม่ำเสมอ ลดค่าไฟ ลดการสึกหรอของคอมเพรสเซอร์ ปรับระดับการทำงานโดยอัตโนมัติป้องกันน้ำแข็งจับภายใน เปิดปิดง่าย ลงตัวกับทุกการตกแต่งราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท Samsung เอ ไอ ที วี รุ่น Neo คิว แอล อี ดี ที วี ที่อัปเกรดความคมชัด smart ทุกคอนเทนต์ตอกย้ำผู้นำทีวีระดับพรีเมียมมาพร้อมเทคโนโลยี เอ็น คิว แปด Gen สาม ให้ภาพและเสียงที่ให้ความรู้สึกสมจริงที่เหนือชั้นที่สุดของการประหยัดไฟ พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่ออัจฉริยะ สยามทีวี Samsung Fair ลดฉ่ำกระหน่ำฝน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ SiamTV Digital Store ทุกสาขาและสยามทีวี ดอท คอม โปรแรงส่งไวอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี